สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับจั่งซี้กะแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้ได้แซลมอนดองจ้าพี่น้องจ๋า ก่อนที่สิไปแซ่บแซ่บนำกันมื้อนี้ จั่งซี้กะแซ่บฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้จั่งซี้กะแซ่บเพื่อเป็นกำลังใจให้จั่งซี้กะแซ่บเฮ็ดคลิปต่อต่อไปนำแหน่เด้อจ้า มาจ้า มาแซ่บแซ่บกันเลยจ้า แซลมอนขออนุญาตใช้มือเด้อจ้าพี่น้อง ดองซีอิ๊วจ้าพี่น้อง ดองซีอิ๊วเกาหลี น้ำจิ้มปั้นเองพี่น้องจ้า อื้อ ฉ่ำฉ่ำเลย นี่จ้า ขอกินแบบสดสดบ่ห่อก่อนจ้ะ อื้อ น้ำย้อยพี่น้อง ทานตะวันอ่อนจ้ะ ฉ่ำมาก อื้อ กระเทียมโทน แซ่บ ห่อสาหร่ายแบบนี้พี่น้อง ตอนใหญ่ใหญ่ ตอนใหญ่มากเลย ฉ่ำลงไป อื้อ ห่อสาหร่ายพี่น้องจ้ะ สลัด แซ่บ หวานแล้วก็มันพี่น้อง เลิศมาก น้ำจิ้มข้นข้น แซ่บ ขออนุญาตผู้เพิ่นบ่กินปลาดิบนำเด้อจ้า ต้องกราบขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้อง อืม อืม ฉ่ำ ลองเอาแซลมอนพัน ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง ดองเอง พันผัก อืม แซ่บ เบิ่งแต่ละตอนพี่น้อง ใส่ลงไป บ่ได้เอาข้าวสวยมากินนำเนาะจ้ะ ราดน้ำจิ้มพี่น้อง ตักน้ำจิ้มราดลงไป ใส่กระเทียมโทนด้วย อืม เข้ากันดีคักพี่น้องแซ่บ แต่ละตอนใหญ่ใหญ่ ตักแจ่วราด อืม แซ่บ บรรยากาศอยู่ ริมสระคือเก่าพี่น้อง แซ่บหลายจนลืมบอก ลมพัดวีวีอยู่ ยามบ่ายพี่น้อง ใส่สาหร่ายกับผักสลัดไปพร้อมกัน แบบนี้เลย แล้วก็จิ้ม อืม เลิศแฮง อืม สลัดเป็นยังไง ใส่ลงไป ใส่กระเทียมโทนด้วย อืม ตักน้ำจิ้มราด ราดลงไปเลย เลิศ ห่อ แซ่บ แซลมอนเทิงหวานเทิงฉ่ำพี่น้อง เทิงมัน หมด แซ่บหลาย สำหรับคลิปนี้จั่งซี้กะแซ่บก็ได้ปลาแซลมอนดองซีอิ้วจ้า มาฝากพี่น้องจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้จั่งซี้กะแซ่บขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย